เราได้หารือกับสคบ นะครับธุรกิจอย่างนี้เราก่อนทำเราต้องไปที่สคบ แล้วก็นำแผน หารือกับสคบให้รู้ว่าเฮ้ยธุรกิจเราเนี่ย เข้าข่ายธุรกิจขายตรงไหม เหมือนกับเรียว เหมือนกับวีเน็ตที่ผมเคยทำสคบตอบกลับมา ธุรกิจนี้ไม่เข้าข่ายที่เป็นขายตรงทำไมครับเพราะกฎหมายขายตรงจะมีอยู่3ประเด็น ที่จะต้องขออนุญาตอันที่หนึ่งคือเรื่องของบริษัท บริษัทจะต้องจดทะเบียนถูกต้อง มีใบทะเบียนพาณิชย์ต่างๆถูกต้องและอันที่หนึ่งถามว่าเราจดถูกต้องเรามีเอกสารครบละอันที่หนึ่งเราเข้าข่าย แต่พอข้อ2เขาดูที่ตัวสินค้า สินค้าที่จะต้องเข้าข่ายที่จะต้องขอใบอนุญาตจากสคบในการทำธุรกิจก็คือสินค้าที่เป็นประเภทอุปโภคบริโภค ก็คือสินค้าที่มันจะต้องมีส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคกินเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกยังไงมันจะแพ้ไหมมันจะควบคุมคุณภาพจะมีอย.ไหมจะมีนั่นมีนี่ไหมสินค้าต้องเป็นอย่างนั้นมันถึงจะเข้าข่ายนึกออกไหมที่คุ้มครองผู้บริโภคแต่ของเรามันเป็น airtime บริการ เหมือนกับของเรียว airtime นึกออกไหมเพราะฉะนั้นตัวสินค้าไม่เข้าข่ายอันที่สามผู้จำหน่ายอิสระ ถ้าธุรกิจที่มีผู้จำหน่ายอิสระก็คือซื้อสินค้าในราคาสมาชิก แล้วไปขายให้กับผู้บริโภคในราคาขายปลีก อันนั้นแหละครับเข้าข่าย ที่จะต้องจดทะเบียนสคบ ก็คือต้องมีผู้จำหน่ายอิสระของเราไม่เข้าข่าย เพราะฉะนั้นสคบตอบกลับมาว่าธุรกิจนี้ไม่ใช่ธุรกิจขายตรง ไม่ต้องยื่นขอต่อสคบไปดูกฎหมายข้ออื่น กฎหมายฟอกเงิน กฎหมายระดมทุน ที่ไหนครับกองป้องปรามการเงินนอกระบบกระทรวงการคลัง เราก็ไปที่กองป้องปรามการเงินนอกระบบ นำเอกสารไป ให้เขาดูถามให้แน่ใจ การที่จะเข้าข่ายระดมทุน หรือการฟอกเงินหรือแชร์ลูกโซ่ ก็คือการที่บริษัทตั้งขึ้นมาแล้วเรียกเก็บค่าสมาชิก นะครับแล้วก็รายได้เกิดจากการที่ต้องมีสมาชิกใหม่ ตลอดเวลา อันนี้เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ โดยเอาเงินจากคนใหม่ มาจ่ายคนเก่า นึกออกไหมฮะไปเรื่อยๆแชร์ลูกโซ่ ของเรา มีแหล่งรายได้ชัดเจนก็คือการเติมเงิน เพราะเรามีที่มาของรายได้ว่าทุกคนบริโภคก็คือเติมเงินและเรามี ส่วนลดที่ได้มาจากโอเปอเรเตอร์ แล้วเอามาจ่ายเป็นรายได้ในแผน เพราะฉะนั้นของเราจึงไม่เข้าข่ายที่เป็นแบบแชร์ลูกโซ่ ระดมทุนไหม ทุกคนเอาเงินมาให้กับบริษัทบริษัทสัญญาว่าภายใน3 เดือนบริษัทจะจ่ายเงินปันผลให้คุณ เดือนละเท่านั้นเดือนละนี้ ซึ่งเกินกว่าดอกเบี้ยธนาคารอย่างนั้นเขาเรียกว่าระดมทุน ดีไหมแต่ของเราไม่ได้สัญญาแบบนั้นเราจะต้องมีการขยายเครือข่ายนึกออกไหมครับเพราะนั้นทั้งหมดทั้งปวง ของเราจึงเป็นธุรกิจเหมือนธุรกิจเติมเงิน และเราเอาเงินที่ไหนล่ะเอาเงินที่มันเคยตกอยู่ที่เซเว่น เคาน์เตอร์ธนาคารเอามาปันจ่ายคืนให้กับสมาชิก เพราะฉะนั้นเราจึงมีแหล่งที่มาเพราะฉะนั้นเราจึงไม่เข้าข่ายทั้งธุรกิจขายตรงแล้วก็ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แล้วก็ไม่ใช่ธุรกิจระดมเงิน และนั่นคือข้อดีของเราที่เมื่อเราไม่เข้าข่ายที่จะต้องเป็นขออนุญาตใบอนุญาตจากสคแล้ว ไม่จำกัดอายุ สมาชิก จะจ่ายวันไหนก็ได้ จริงไหม จะจ่ายวันต่อวันก็ได้ อย่างเงี้ยมันแล้วแต่อย่างเงี้ยเหมือนผมจ้างคน ทำงานผมมีสิทธิ์จะจ่ายค่าแรงรายวันก็จ่ายได้ไม่เข้ากันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่รายละเอียดทั้งหมดนะครับ